สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกหอมแบ่งกันนะคะ หอมแบ่งญี่ปุ่น หน้าตาเป็นยังไงมาดูกันค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ถุงละยี่สิบบาท ก่อนเรานำลงปลูกเราก็พรมน้ำในถุงนะคะ เพื่อให้รากงอกทิ้งไว้ประมาณสามวันเราก็สามารถลงปลูกได้ อันนี้ของเขารากดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้นะคะ หอมแบ่งญี่ปุ่น ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะแตกหัวเก่งมาก เดี๋ยวเรามาปลูกในกระมังกันนะคะ สามารถปลูกในกระมังในกระถาง ในภาชนะอื่นๆก็ได้นะคะ ในแก้ว วัสดุในการปลูกของเราก็มีมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ ขี้เถ้า ดินร่วน ดินหมักนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ในภาชนะที่เราจะปลูก ใส่ให้เต็มกระมังเลยนะคะ วิธีการปลูกก็แสนง่ายนะคะ หลังจากที่เรา อบรากให้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จิ้มลงปลูกได้เลย ก็คือเคล็ดลับอย่างที่เราบอกนะคะ ซื้อมาเป็นถุงแล้วก็พรมน้ำไว้ ทิ้งไว้สามวัน รากของเขาก็จะออกมาให้เห็นแบบนี้นะคะ หอมแบ่งญี่ปุ่นเป็นหอมที่สามารถแตกกอได้ค่อนข้างดีมาก และกอใหญ่มากนะคะ อันนี้เราก็จิ้มแบบ ทีๆนะคะ เพราะว่าเราอยากได้แบบว่าหนาแน่น รากของเขาเดินดีมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ หลังจากปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ฟางข้าวนะคะ คลุมไว้ ข้อดีของการคลุมด้วยฟางข้าวก็คือนอกจากรดน้ำแล้วหัวไม่กระเด็นนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ให้ดินแห้ง ฉะนั้นการแตกหน่อของเขาก็จะค่อนข้างดีนะคะ อันนี้เป็นฟางข้าวที่เราหาได้ตามท้องนาของบ้านเรานะคะ คลุมไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รดน้ำ เพราะถ้าเราไม่ไม่หาวัสดุในฟางข้าวคลุมก็จะเวลารดน้ำก็จะมีปัญหาเรื่องหัวกระเดิดนะคะ รากโผล่มาให้เห็นบ้างอะไรบ้าง ฉะนั้นเวลาเจริญเติบโตก็จะช้านะคะ ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ฟางข้าวคลุมแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม กระมังนี่เจาะรูนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวปัญหาน้ำขัง เรียบร้อยแล้วค่ะ